สวัสดีครับ Physics Admission นะครับ เรามาต่อกันที่ข้อ ห้า กับข้อ หก เลยเนาะนะครับ ข้อ ห้า เนี่ยเป็นเรื่องเลนส์ส่วนข้อ หก เป็นเรื่องไฟฟ้านะครับ อาจารย์จะทบทวนพื้นฐานนะครับ ความรู้พื้นฐานสักเล็กน้อยของทั้งข้อ ห้า และข้อ หก เนาะนะครับ ข้อ ห้า เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องเลนส์นูน นะครับ มีความยาวโฟกัสอยู่ตัว F นะครับ คราวนี้เราเอาวัตถุมาวางอยู่ด้านหน้าของเลนส์นูน เช่น เราเอาเลนส์นูนเนี่ยไปส่องมด เนาะเลนส์นูนก็คือแว่นขยาย สมมติเราเอาแว่นขยายไปส่องมด มดนะครับ ระยะจากมดมายังเลนส์นูนเนี่ยนะครับ ก็คือระยะ วัตถุนั่นเองนะครับ ก็คือตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกว่า object เนาะห่างจากเลนส์นูนเท่าไหร่ คราวนี้เขาบอกว่ามันเกิดภาพเสมือน นะภาพเสมือนคือไม่ใช่ภาพจริง นะครับ ที่ระยะห่างจากเลนส์เนี่ยสิบหกเซนติเมตร นะครับเขาถามว่าเลนส์เนี้ยนะครับมีกำลังขยายเท่าไหร่ ก็คือแว่นขยายนั่นเองเนาะนะครับ พอเราเอาไปมองมดเนี่ยมดจากตัวเล็กๆเนี่ยเราจะเห็นมดตัวใหญ่ขึ้น ซึ่งไอ้ตัวใหญ่เนี่ยคือภาพเสมือนที่เราเห็นนะครับ ส่วนขนาดมดจริงๆเนี่ยก็คือขนาดของวัตถุ เนาะก็อยากรู้ว่ากำลังขยายเป็นเท่าไหร่ถ้านะครับ เอาวัตถุวางไว้ที่ระยะใดระยะหนึ่ง มีความยาวโฟกัส F เนาะนะครับ แล้วก็ห่างเกิดภาพเนี่ยห่างจากเลนส์สิบหกเซน อ่ะคราวนี้ นะครับ สิ่งที่โจทย์ให้มามันก็สามารถวาดได้รูปภาพรวมคือรูปนี้เนาะก่อนอื่นนะครับ ขอพาไปรู้จักนะครับ สมการของเลนส์ที่ใช้ในการคำนวณข้อนี้ก่อนนะครับ เขาตั้งชื่อว่าสมการเลนส์บาง นะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า thin lens equation ก็คือจะต้องเป็นเลนส์บางๆด้วย เพราะถ้าเลนส์มันหนาเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีการเนาะกระจายหรือกระเจิงแสงที่แตกต่างกันไป รวมแสงก็จะเปลี่ยนไป เพราะว่าในตัวเลนส์เองเนี่ยแสงมามันก็ต้องเกิดการหักเหใช่ไหมหักเหในเลนส์แล้วยังหักเหตอนออกจากเลนส์อีกใช่ไหมครับในสภาพเนาะเลนส์อันอ้วนๆเนี่ยแสงจากอากาศวิ่งเข้ามาหักเหครั้งหนึ่งเข้าอยู่ในเลนส์แล้วยังต้องหักเหอีกนะครับเขาก็ถือว่าเอาง่ายๆให้เลนส์มันบางละกัน มันหักเหครั้งเดียวละกัน นะครับ อ่ะสูตรเนาะที่เราใช้กันนะครับเขาก็ใช้ว่าหนึ่งส่วน f ก็คือหนึ่งส่วนความยาวโฟกัสนะครับจะเท่ากับหนึ่งส่วน s นะครับบางที่ใช้หนึ่งส่วน o o คือ object เนาะบวกด้วยหนึ่งส่วน s prime บางที่ใช้เป็นหนึ่งส่วน i นะครับก็คือเป็น image นั่นเอง แต่อาจารย์ขอใช้แบบดั้งเดิมแล้วกันหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกด้วยหนึ่งส่วน s prime ซึ่งนะครับ s เนี่ยคือระยะวัตถุ s prime คือระยะภาพ นะครับคราวนี้เวลาเราใช้เนี่ยนะมันจะไม่ใช่มีแต่ค่าบวกเท่านั้น มันสามารถเป็นค่าบวกหรือค่าลบก็ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆนะครับอ่ะ ดูนิดหนึ่งความยาวโฟกัสเนาะนะครับถ้าเป็นเลนส์นูนเนี่ยค่าที่เอามาแทนจะแทนด้วยตัวบวก ถ้าเป็นเลนส์เว้านะครับค่าที่เอามาแทนจะแทนเป็นเลนส์เป็นตัวลบ นะครับเช่นสมมติเขาบอกว่าเลนส์เว้าความยาวโฟกัสยี่สิบเซน เพราะนั้นตัว f ที่จะแทนต้องเป็นลบยี่สิบ เนาะเพราะเป็นเลนส์เว้านะครับอ่ะคราวนี้ระยะวัตถุ นะครับระยะวัตถุเนี่ยถ้าวัตถุอยู่หน้าเลนส์เราเลือกเอาได้นะเอาด้านไหนไปด้านหน้าส่วนใหญ่ก็คือ เราจะให้วัตถุอยู่ด้านซ้ายของเลนส์เนาะนั่นคือด้านหน้านะครับถ้าถ้าวัตถุอยู่ด้านหน้าเลนส์เนี่ยจะเป็นบวก ถ้าวัตถุไปอยู่หลังเลนส์นะครับจะถือว่าเป็นลบ นะครับอ่ะอันสุดท้ายระยะภาพนะครับระยะภาพคือ ถ้าเกิดนะครับภาพเนี่ยมันไปเกิดหน้าเลนส์ มันจะเป็นภาพเสมือนคำว่าหน้าเลนส์หมายความว่าไงหมายความว่าสมมุติเรามีเลนส์อยู่อันหนึ่งนี่นะนะครับนี่คือเลนส์อาจารย์อาจจะดูสีไม่ค่อยเห็นในจอเนาะนะนี่คือเลนส์วัตถุอยู่ตรงนี้นะครับสมมติเนี่ยวัตถุเขาเรียกว่าตรงนี้คือหน้าเลนส์ เนาะตามหลักแล้ววัตถุแสงมันจะต้องวิ่งผ่านแล้วมันต้องไปข้างหลังเนี่ยเพราะเลนส์เป็นเป็นเป็นวัตถุที่ใส เนาะเพราะฉะนั้นแสงที่มันเดินทางมามันต้องทะลุไปด้านหลัง อันนี้หน้าเลนส์ตามหลักการแล้วนะครับภาพเนี่ยควรจะเกิดหลังเลนส์ อันเนี้ยเขาเรียกหลังเลนส์คือภาพจะมีค่าเป็นภาพจริงหรือมีค่าเป็นบวกเนาะเนี่ยเราดูในรูปที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้เนี่ยนะครับถ้าวัตถุอ่ะถ้าภาพไปเกิดหลังเลนส์จะเป็นภาพจริง ก็อันเนี้ยแสงมันควรจะผ่านไปจริงๆไปเกิดภาพจริงอยู่หลังเลนส์นะครับแต่ถ้าเกิดกรณีที่วัตถุอยู่ตรงนี้แล้วเกิดภาพฝั่งเดียวกันเนี่ยซึ่งตามหลักคือมันควรจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าแสงมันต้องเดินทางแล้วมันต้องไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งแต่มันจะมาเกิดฝั่งเนี้ยนะครับเขาก็เลยเรียกว่าภาพเสมือน ค่าออกมาก็เลยจะติดลบนั่นเองนะเป็นภาพเสมือนเป็นติดลบ นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะดู concept ถัดไปกลับมาดูรูปก่อน อาจารย์ถามว่านะครับ ค่าไหนบ้างที่ต้องแทนเป็นตัวลบตอนทำโจทย์ อ่ะนะเราให้เลยนะนะครับเลนส์นูนเนาะมีความยาวโฟกัสเป็น f แต่เราไม่รู้ f อยู่ตรงไหนเนาะเราก็ติดไว้ก่อนจริงๆเรากะได้ว่า f อยู่ตรงไหน นะครับคราวนี้นะครับ เราเห็นว่าวัตถุอยู่ฝั่งนี้เราให้ฝั่งนี้เป็นหน้าเลนส์เพราะถือว่าวัตถุอยู่ฝั่งไหนนะครับให้ฝั่งนั้นเป็นหน้าเลนส์ซะมันจะได้ง่ายเพราะนั้นบริเวณนี้ทั้งโซนที่อาจารย์ไฮไลท์ไว้เนี่ยนี่คือหน้าเลนส์ นะครับหลังเลนส์จะอยู่ตรงนี้นี่หลังเลนส์ นะครับคราวนี้ภาพที่มันเกิดเนี่ยมันจะเกิดฝั่งเดียวกับวัตถุ ซึ่งตามหลักมันควรจะทะลุไปใช่ไหมเพราะเลนส์เป็นเลนส์ใสวัตถุอยู่ตรงนี้ภาพควรจะเกิดตรงนี้ นะครับแต่ภาพดันมาเกิดอยู่ฝั่งเดียวกับวัตถุเพราะฉะนั้นภาพนี้จะเป็นภาพเสมือน โจทย์ก็บอกมาแล้วว่าเป็นภาพเสมือน จริงๆโจทย์ไม่ต้องบอกก็ได้เพิ่มความซับซ้อนของโจทย์เนาะทำให้เกิดภาพที่ระยะห่างจากเลนส์ดังรูปสมมุติ อ่าเพราะฉะนั้นนะครับถ้าโจทย์บอกงั้นเราก็ต้องรู้ว่านี่คือภาพเสมือน เพราะฉะนั้นไอ้ระยะเนี้ยที่เขาบอกมาเนี่ยว่าสิบหกเนี่ยนะครับมันคือ S prime เนาะคือระยะภาพแต่จะต้องติดลบตอนแทนค่าเนื่องจากว่ามันเป็นภาพเสมือน เนาะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับอาจารย์จะได้ S prime เนี่ยเท่ากับลบสิบหก นะครับเซนติเมตร อ่านะนะครับคราวนี้ เราก็มาดูต่อนะครับได้แล้วนะนะครับ โจทย์ยังไม่โจทย์เรายังไปได้ไปยังไปต่อไม่ถึงสิ่งที่โจทย์ต้องการถามโจทย์ต้องการถามว่ากำลังขยายของเลนส์ นะครับมีค่าเท่าใด นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการถามกำลังขยายหรือ lens magnification เนี่ยนะครับ เขาจำกัดความมาว่า m เนาะย่อมาจาก magnification เนี่ยเท่ากับ s prime ส่วนด้วย s เพราะนั้นถ้าเรารู้ s prime นะครับแล้วเรารู้ s เราก็สามารถ หาค่า m ได้ นะครับซึ่งในข้อนี้บังเอิญ s prime มันติดลบใช่ไหมเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะลบสิบหก ส่วน s เนี่ยระยะวัตถุมันอยู่หน้าเลนส์มันเป็นบวกเพราะนั้นข้างบนเนี่ยข้อนี้นี่เป็นลบข้างล่างเป็นบวก เพราะนั้นค่าออกมาเนี่ยกำลังขยายจะติดลบนะ นะครับแต่กำลังขยายติดลบไม่ได้บอกว่าภาพมันจะย่อส่วนไม่ใช่นะครับภาพมันจะต้องขยายอยู่แล้วเพราะว่ามันเอา m เนี่ยไปคูณกับ ระยะความสูงของวัตถุสมมติอาจารย์บอกว่าวัตถุมดเนาะมดมีความยาวหนึ่งเซนของตัวมดเนี่ย แล้วมันคำนวณออกมาแล้วได้กำลังขยายเท่ากับลบห้า นะครับแสดงว่ามดมันจะใหญ่ขึ้นเป็นห้าเท่า ก็จะมดจากที่ตัวจริงคือหนึ่งเซนจะกลายเป็นเห็นในแว่นขยายเนี่ยคือห้าเซน ส่วนไอ้เครื่องหมายลบมันบอกแค่ว่ามันเป็นภาพเสมือน นะครับมันไม่ได้บอกมันจะย่อลงถ้าอยากย่อลงกำลังขยายต้องน้อยกว่าหนึ่ง เช่น ศูนย์จุดสอง ถ้ามดจริงหนึ่งเซนกำลังขยาย ศูนย์จุดสอง มดก็จะออกมาเหลือแค่ ศูนย์จุดสอง เซน นะครับอันนั้นคือการย่อส่วนเนาะนะครับถ้าย่อส่วนต้องน้อยกว่าหนึ่ง ถ้านะครับค่ามีค่ามากกว่าหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะติดลบหรือไม่ติดลบนะมันคือการขยาย นะครับแค่นี้เอง s prime ส่วนด้วย s นะครับอ่ะคราวนี้ข้อนี้มันสามารถทำให้ง่ายขึ้นได้อาจารย์จะพาพิสูจน์นะครับสมการอีกสองสมการแล้วกันที่สามารถทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ถามว่าต้องจำไหมไม่ต้องจำถ้าจำได้ก็ดีนะครับถ้าจำไม่ได้ก็พิสูจน์เอาในห้องก็ได้นะครับอ่ะเนาะนะครับจะเลื่อนลงมาข้างล่างอาจารย์ขอเขียนว่าสมการที่อาจจะเป็นประโยชน์ นะครับถือว่าไม่ต้องจำแล้วกันเราจำแค่สองอันอันนี้ต้องจำแน่ๆหนึ่งส่วน f เนี่ยนะครับกับ กำลังขยายมีแค่สองสมการนี้ทำได้ทุกข้อเลยนะครับในเรื่องเลนส์แต่อาจารย์จะพาทำนะครับสมการเพิ่มเติมอีกสองอันที่เป็นอยู่ในกรอบสีแดงเนี่ยนะครับที่จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น อ่ะคราวนี้เนาะเรารู้แล้วว่าหนึ่งเนาะ m เนี่ยสามารถเขียนในรูปของ s prime ส่วน s ได้ นะครับแต่ถ้าในบางกรณีเราไม่รู้ตัว s เนี่ยเราไม่รู้ตัว s อย่างข้อเนี้ยข้อนี้เราไม่รู้ว่า s มันเท่าไหร่เราก็ต้องสมมุติเป็นค่าตัว s ก็ได้ หรือถ้าจะให้เร็วเราสามารถกำจัดตัว s ออกไป นะครับให้เหลือเฉพาะ s prime ที่เรารู้ กับ f ที่เรารู้ได้ อ้าวอาจารย์ f มันรู้มาได้ยังไงอ่ะโจทย์ไม่ได้บอกก็โจทย์บอกมาให้ติดในรูปตัว f นะ นะครับอย่างที่อาจารย์บอกเนาะโจทย์บอกอะไรมาใช้ได้แค่นั้นโจทย์ไม่ได้บอกระยะวัตถุมาเราสมมุติขึ้นมาเป็นตัว s เราจะตอบติดตัว s เนี่ยไม่ได้ เนาะนะครับอ่ะลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอทำโจทย์เสร็จเราจะรู้ว่าคำตอบเป็นยังไง อาจารย์ก็กำจัดตัว s ก่อนโดยการย้าย s เนี่ยมาคูณฝั่งนี้ นี่เนาะนะครับ อ่าไม่ใช่อ่าถ้าจะกำจัดตัว s เนาะจะต้องย้ายอ่าทำอันบนก่อนก็ได้กำจัด s prime ก่อนก็ได้นะครับจริงๆมันทำได้สองแบบ อาจารย์เอา s เนี่ยขึ้นมาคูณกับ m ก็จะกลายเป็น s prime เท่ากับ ms คราวนี้อาจารย์เอาตรงเนี้ยเข้าไปแทนในนี้นี่ไง นี่นะครับเอาไปแทน s prime ตรงนี้ อาจารย์ก็จะได้หนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s นะครับบวกด้วยหนึ่งส่วน ms นี่นะตรงนี้นะครับจากหนึ่งเนี่ยเอานี้เข้ามาแทน คราวนี้เราก็แค่จัดรูปเท่านั้นเองที่เหลือเป็นการจัดรูปอย่างเดียวเราก็เอา m คูณสองอันเนาะตรงที่อาจารย์วงไว้เนี่ยนะครับเอา m คูณเข้าไปทั้งข้างบนข้างล่าง มันก็เลยจะกลายมาเป็น m ส่วนด้วย ms อย่างนี้เพื่อทำให้ฐานมัน ตัวส่วนเนาะเรียกว่าตัวส่วนไม่ใช่ตัวฐานตัวส่วนมันเท่ากัน นะครับคราวนี้ก็บวกกันได้กลายเป็น m บวกหนึ่งเท่ากับ ms ซึ่งจะเท่ากับหนึ่งส่วน f เหมือนเดิม คราวนี้จากตรงนี้กับตรงนี้นะครับอาจารย์ก็ คูณไขว้ เนาะเอานี้คูณขึ้นข้างบนเอานี้คูณขึ้นข้างบน อาจารย์ก็จะได้เป็น ms นะครับจะเท่ากับ fm บวก f ใช่ไหมเอา f เนี่ยนะครับคูณเข้ามาใน m บวกหนึ่ง เนาะก็จะกลายเป็น fm บวก f คราวนี้ก็จับ m ไปอยู่ด้วยกันก็ย้ายอันนี้ไปลบฝั่งนี้นะครับก็จะได้เป็น ms ลบ mf ดึงตัวร่วมแล้ว แล้วเราก็นะครับเอาฝั่งเนี้ยย้ายมาหาร f ฝั่ง ก็จะได้สมการใหม่ขึ้นมาสมการหนึ่งที่เรียกว่าสมการที่อาจจะเป็นประโยชน์ เนาะแทนที่จะจำ m ตัวเดียวเนี่ยเท่ากับ s prime ส่วน s เราสามารถจำ m เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f ได้นะครับปัจจุบันอาจารย์ก็ยังจำไม่ได้นะอาจารย์ก็พิสูจน์เอาในห้องสอบ นะครับแต่ถ้าเกิดใครจำได้นะครับก็ก็สบายนะสามารถทำข้อนี้ได้อย่างรวดเร็วเดี๋ยวจะพาทำโดยใช้สูตร ไม่เรียกสูตรละกันโดยใช้สมการพิเศษเนี่ยนะครับทำให้มันทำข้อนี้ได้อย่างรวดเร็ว อ่ะ คราวนี้อีกวิธีหนึ่งเนาะนะครับ เราจะกำจัดนะครับตัว s ออกไปให้เหลือแต่ s prime เห็นไหมอันเนี้ย s prime หายไปละเหลือแต่ s ตัวเดียว นะครับแต่ว่าสูตรเนี้ยใช้กับข้อนี้ไม่ได้เนื่องจากว่าข้อนี้ไม่ได้ให้ s มา เนาะโจทย์ให้ f มาก็จริงคือตัว f แต่โจทย์ไม่ได้ให้ตัว s มามันก็จะติดทำต่อไม่ได้ เราจะต้องหาอีกสมการหนึ่งที่สามารถทำโจทย์ข้อนี้ได้ก็คือสมการที่สอง เนาะอ่ะสมการที่อ่ะสมการที่สองนะครับก็คือเนาะวิธีการอาจารย์ย้าย s prime ลงมาข้างล่าง นะครับย้ายตรงเนี้ยมาหารเลยก็จะได้เป็นรูปนี้ออกมากลายเป็นหนึ่งส่วน s เท่ากับ m ส่วน s prime นี่ไงย้าย s prime ลงมาหารเนาะตัวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่ง นะหนึ่งส่วน s คราวนี้ถามว่าตรงนี้เอาไปทำอะไรต่อนี่ไงเอาทั้งยวงเนี่ยมาแทนตรงนี้เลยนี่ ใช่ไหมครับเอา m ส่วน s prime เนี่ยเข้ามาแทนในหนึ่งส่วน s ตรงนี้เพราะว่ามันเท่ากับหนึ่งส่วน s อาจารย์ก็จะได้รูปนี้มาหนึ่งส่วน f เท่ากับ นะครับ m ส่วน s prime บวกนะครับหนึ่งส่วน s prime เนาะนะครับพอเราย้ายเสร็จแล้วทำไงต่อ นะตรงนี้มันตรงกันแล้วใช่ไหมนะครับตัวส่วนมันตรงเท่ากันก็จับยุบรวม m บวกหนึ่งก็เป็น m บวกหนึ่ง คราวนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ก็คูณไขว้ขึ้นไป เอานี้ขึ้นมาคูณกลายเป็น s prime ส่วน s เท่ากับ m บวกหนึ่ง อาจารย์อยากได้ m ไงอยากได้ m เหมือนเดิมก็เอาหนึ่งย้ายมาลบ นะครับก็จะกลายเป็น m เนี่ยเท่ากับ s prime ส่วน f ลบด้วยหนึ่ง จะตอบอย่างนี้ก็ได้หรือจะจัดรูปให้มันดูแฟนซีนิดนึงก็ได้ก็คือทำให้ส่วนมันเท่ากันนะครับก็กลายเป็น s prime ลบ f แล้วก็ส่วนด้วย f นี่ไงนะครับตรงนี้เนาะมันลบด้วยหนึ่งเราก็ลบด้วย f แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น f ด้วยนะครับก็จะได้สองสมการที่อาจจะเป็นประโยชน์ขึ้นมานะครับ คราวนี้นะครับสมมุติว่าอาจารย์จะต้องการทำโจทย์ข้อนี้โดยใช้หนึ่งในสองสมการนี้อ่ะอาจารย์ขอก๊อปก่อนนะนะครับก๊อปมาข้างบนเลย นะครับว่าจะใช้อันไหน นะครับอ่ะเลื่อนขึ้นมาเนาะนะครับมาดูข้างบน ข้อนี้ แปะก่อน ดูมันอาจารย์ลบลบไอ้ตรงนี้ออกละกันเนาะมันดูเกะกะนิดหนึ่งนะครับ อ่ะมีสองสมการ นะครับหนึ่งกับสอง อ่ะขอเขียนไว้นะ อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะอันนี้คือเบอร์สองนะครับแล้วเราก็มาทวนโจทย์อีกทีนึงว่าเรามีอะไรบ้างที่เราสามารถใช้ได้ เนาะระยะเนี้ยเราไม่รู้ นะครับตรงเนี้ยระยะ object ไปถึงเลนส์เนี่ยมันคือตัว s เราไม่รู้เพราะโจทย์ไม่ได้ให้มา สิ่งที่โจทย์ให้มาคือนี่นะครับโจทย์ให้ f มากับให้ ภาพเสมือนระยะห่างจากเลนส์อันนี้ก็คือ s prime นั่นเองอ่ะทวนอีกทีนึงนะภาพเสมือนห่างจากเลนส์เนี่ยนะครับ เราจะได้เนาะ s prime เท่ากับลบสิบหก เซน ตรงนี้ก็คือ f ก็คือ f เนาะนะครับ แค่นี้เองแล้วโจทย์ก็ถามหา m เพราะฉะนั้นสมการที่เราจะใช้ได้ก็ต้องมี s prime กับมี f ถึงจะเอามาต่อได้ก็คือสมการที่สองนี่ไง เห็นไหมถ้าเราไม่รู้อันนี้เนาะเราจะต้องไปแทนในสูตรสมการเลนส์ แล้วก็ทำต่อยาวพอสมควร แต่ถ้าเรารู้นะครับเราก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วเลยเอาสมการนี้มาใช้ อาจารย์ก็ทำต่อเลยนะตรงนี้นะครับ m เนาะจะเท่ากับ นะครับเลือกสมการนี้ s prime ในที่นี้คือลบสิบหก ลบ f นะครับแล้วก็หารด้วย หารด้วย f อ่ะจากที่อยู่ในรูปสวยๆนิดนึงคือเอา f หารตลอดก็จะกลายเป็นลบสิบหก ส่วน f นะครับแล้วก็ลบหนึ่ง นะนะครับก็เอา f หารตลอดนะครับได้ลบหนึ่ง คราวนี้นะครับ อันนี้คือกำลังขยายเนาะแต่เรารู้อยู่ในใจแล้วว่ากำลังขยายของข้อนี้จะต้องติดลบเนื่องจากว่ามันเป็นภาพเสมือน เนาะกำลังขยายมันติดลบเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่ามันขยายจริงๆแล้วเท่าไหร่เนี่ยนะครับเราใส่ absolute ก็ได้ เนาะการใส่ absolute คือการทำให้กำลังขยายที่ติดลบเนี่ยกลายเป็นบวกเช่นถ้าคิดออกมาแล้วได้ลบห้าก็กลายเป็นบวกห้าก็คือห้าเท่านะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ถ้าเกิดมี choice เนาะเราสามารถตอบข้อนี้ได้เลยนะครับ อาจารย์ขอตอบนะนะครับสามารถตอบตรงนี้ได้เลยเนาะอันหนึ่งหรือนะครับถ้ามันไม่มี choice ให้เราเลือกข้อนี้เราสามารถใส่ absolute ได้ absolute พูดง่ายคือทำให้ลบกลายเป็นบวกนะครับก็ ดึงตัวร่วมก่อนทีหนึ่งเนาะเราจะได้เห็นว่ามันคือนะเราดึงลบออกมาก่อน นะครับข้างในก็คือสิบหกส่วน f นะครับแล้วก็บวกด้วยหนึ่ง ใช่ไหมนะครับแล้วเราก็ใส่ absolute ซึ่ง absolute ของลบหนึ่งก็คือได้หนึ่งแล้วตรงเนี้ยนะครับมันเป็นบวกหมดอยู่แล้วเพราะว่าโฟกัสมันเป็นบวกมันเป็นเลนส์นูน เนาะเพราะนั้นก็คือได้ค่าเท่าเดิม เราก็สามารถหาหรือว่าหรือเนาะนะครับ m ก็จะสามารถ เท่ากับ บวกหนึ่งได้ เนาะตอบได้สองอันนะครับเพราะเขาแค่อยากทราบว่า มันขยายกี่เท่าแค่นั้นเองเราสามารถเลือกตอบได้ว่าเราจะเอานะครับ อันนี้นะครับถ้ามี choice อันนี้มาหรือนะครับอันนี้ก็ได้ถ้ามี choice อันนี้มานะครับมันคือสิ่งเดียวกันว่ามันขยายขึ้นกี่เท่าแค่นั้นเอง เนาะนะครับก็จบนะครับข้อห้าใช้เวลาไปประมาณสิบห้ากว่าสิบห้านาทีเนาะนะครับข้อเดียวเดี๋ยวเราไปดูข้อหกข้อหกเนี่ยจะสั้นนะครับ concept สั้นๆแล้วก็เริ่มทำโจทย์ได้เลย นะครับอ่ะผ่านเนาะนะครับ ข้อหกของข้อสอบเก้าวิชาสามัญปีหกสามนะครับเป็นเรื่องของนะครับ ศักย์ไฟฟ้า นะครับศักย์ไฟฟ้าของนะครับประจุที่อยู่บนตัวนำเนาะนะครับอันเนี้ยโจทย์ให้มาว่ามันคือตัวนำทรงกลม มีประจุ Q ที่ผิวคำว่าประจุ Q ตรงเนี้ยนะครับคือประจุที่รวมแล้วนะทั้งทรงกลมตัวนำนะครับรวมกันเนี่ยได้ Q หรือบวก Q นี่แหละนะครับที่ผิว ก็คือมีประจุบวก คำว่าบวก Q ไม่ได้หมายความว่ามีแต่บวกนะมันอาจจะมีลบอยู่แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันรวมออกมาแล้วมันเป็นบวกเช่นมีบวกอยู่สองร้อยมีลบอยู่ห้าสิบ ผลรวมก็จะกลายเป็นบวกหนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนาะเราก็เลยแทนได้ว่าเนี่ยมันคือประจุบวกที่อยู่ที่ผิวหมดเลยกระจายอยู่อย่างสม่ำเสมอ รวมกันเนี่ยได้ Q Q ตัวใหญ่แต่ละอันอาจจะเป็น Q ตัวเล็กก็ได้แต่รวมกันให้เป็น Q ตัวใหญ่ นะครับเขาอยากทราบว่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ ตามตำแหน่งต่างๆของทรงกลมตัวนำเริ่มตั้งแต่จากจุดศูนย์กลางเลยนะครับจากจุดศูนย์กลางเนี่ยถัดมาตรงเนี้ยศักย์ไฟฟ้าเป็นเท่าไหร่ตัวนี้เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้วพอออกมาจากทรงกลมมาอยู่ข้างนอกเนี่ยนะครับศักย์ไฟฟ้าจะเป็นเท่าไหร่ นะครับหรือพูดง่ายๆคือศักย์ไฟฟ้าที่จุด P เนี่ย จะเป็นเท่าไหร่ถ้า P เนี่ยสามารถขยับได้ตั้งแต่จุดศูนย์กลางขยับมาเรื่อยๆเปลี่ยน P มาเรื่อยๆเปลี่ยน P มาเรื่อยๆอยากรู้ว่านะครับศักย์ไฟฟ้าจะเป็นเท่าไหร่ แล้วเราก็ให้วาดกราฟข้อนี้ออกมา เนาะนะครับเพราะอยากรู้ว่ากราฟ P เนี่ยจะเป็นยังไง นะครับอ่ะคราวนี้อาจารย์ขอนะครับเอ่อเลคเชอร์นะทบทวนพื้นฐานสั้นๆนะครับ ข้อนี้จริงเป็นข้อความจำเนาะแต่สามารถใช้ความเข้าใจนะครับมาช่วยในการพิจารณาได้อ่ะเริ่มก่อนศักย์ไฟฟ้านะครับศักย์ไฟฟ้าคืออะไร ให้เรานึกสภาพศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นเสมือนกับอิทธิพล ที่แผ่ออกจาก คนที่มาอยู่ก่อนแล้ว อ่ะสมมุติเนาะในที่นี้เรามีประจุอยู่อันนึงนะครับ มันอยู่ก่อนแล้วประจุเนี้ยมันก็จะมีศักย์ไฟฟ้าเนี่ยออกไปรอบๆตัวมัน นะครับใครที่จะเข้ามาใกล้ๆมันเนี่ยนะครับจะต้องนะครับจ่ายค่าผ่านทางพูดง่ายๆเนาะประจุบวกเนี่ยนะครับ บวกกับบวกมันไม่ชอบกันใช่ไหมนะครับแต่บวกกับลบมันชอบกัน ถ้าเกิดบวกมันตั้งอยู่ตรงจุดเนี้ยแล้วอีกบวกนึงเนี่ยจะเข้ามาใกล้ๆเนี่ยนะครับมันจะต้องมีการสู้กันเกิดขึ้น พูดง่ายๆคือมันจะมาเปล่าๆไม่ได้การที่มันจะมามันต้องใช้พลังงานในการมา หรือถ้าเป็นในเรื่องของนี้ก็คือใช้กำลังภายในในการมานะครับถ้าบวกจะมาอยู่กับบวกนะนะครับศักย์ไฟฟ้าคืออิทธิพลที่แผ่ออกไปรอบๆคราวนี้ อิทธิพลเนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ๆจุดตัวจุดบวกเนี่ยมันจะมีค่ามากพูดง่ายๆคือสามารถไปคุมได้ง่ายๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดประจุบวกอันนึงเนี่ยจะมาอยู่ใกล้ๆเนี่ยมายากเพราะว่าโดนคุม แต่ถ้าไปอยู่ไกลๆหลบๆอยู่ตามมุมตามอะไรเนี่ยไอ้ตัวนี้อาจจะมองไม่เห็นพูดง่ายๆเนาะมันก็จะอิทธิพลก็จะน้อยลง หรือพูดง่ายๆคือนะครับศักย์ไฟฟ้าอิทธิพลเนี่ยจะมีค่ามากๆใกล้กับจุดประจุ แล้วก็จะลดลงไปเรื่อยๆตามระยะทางที่มันห่างห่างไป นะครับอ่ะคราวนี้สำหรับจุดประจุเนาะข้อนี้ไม่ใช่จุดประจุข้อนี้คือเอาเลยประจุหลายๆอันมาอยู่บนทรงกลมตัวนำมันจะไม่เหมือนกันแต่ขอยกตัวอย่างอันแรกก่อนก็คือจุดประจุนะครับ จุดประจุ Q นะครับก็แผ่นะครับศักย์ไฟฟ้าไปรอบๆตัวโดยสมการ V เนี่ยนะครับจะเท่ากับค่าคงที่ค่า K นะครับคูณกับ Q Q ก็คือ Q ของมันเองนะไม่ใช่ Q ของคนอื่นนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะนะครับส่วนด้วย R R ก็คือระยะห่างจากตัว Q นี่แหละ เห็นไหมเราเห็นนะว่า V เนี่ยศักย์ไฟฟ้ามันแปรผกผันกับ R เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆอย่างที่อาจารย์บอกถ้าอยู่ไกลศักย์ไฟฟ้าก็น้อยคุมก็ยาก นะครับมาก็ง่าย ก็คือใช้พลังงานในการมานิดเดียวแต่ถ้าเกิด R มันใกล้ R มันเล็กอยู่ใกล้ๆเนี่ยศักย์ไฟฟ้าก็เยอะการที่จะมาก็มายากนะครับก็ ต้องใช้พลังงานเยอะในการมา คราวนี้เสริมนิดนึงในทางกลับกันถ้าเกิดเป็นประจุลบอยากมาโอ้โหนี่อยากให้มาเลยใช่ไหมเพราะว่าบวกกับลบมันดูดกันมันชอบกันบวกอยู่ตรงนี้ลบจะมาเหรอมาเลยนะครับมาได้อย่างสบายเลยไม่โดนต้านเลยเพราะว่าเราอยากให้คุณมาอยู่แล้วเนาะหลักการมันก็คอนเซ็ปต์มันก็จะพลิกนิดนึงนะครับอ่ะคราวนี้ถ้าอาจารย์ยกตัวอย่าง อิทธิพลที่แผ่ออกไปโดยประจุ Q หรือศักย์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ที่จุด A กับ B เนี่ยมันจะมีค่าศักย์ไฟฟ้าเท่ากัน เนื่องจากว่ามันอยู่ห่างจากประจุ Q เท่ากัน เนาะมันอยู่บนรัศมีเนี่ยนะครับห่างตรงเนี้ยเท่ากันเนี่ยตรงเนี้ย นะครับตรงนี้เนาะกับตรงเนี้ยมันห่างเท่ากัน นะครับก็เลยเขียนว่า วี เอ เท่ากับ วี บี ส่วน วี ซี มันไกลออกไปเพราะมันอยู่ไกลกว่าเพื่อนมันก็เลยจะมีค่าน้อยที่สุด นะครับอ่ะ concept ของจุดประจุมีแค่นี้เนาะสูตรก็คือศักย์ไฟฟ้าเท่ากับ เค คิว ส่วน R คราวนี้นะครับ เรามาดูในกรณีที่เป็นตัวนำไฟฟ้าละกันครับตัวนำไฟฟ้าภาษาอังกฤษเรียกว่า conductor เนาะนะครับ conductor เนี่ยนะครับศักย์ไฟฟ้ามันจะไม่เหมือนกับจุดประจุ นะครับเพราะว่าตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมันมีลักษณะที่เป็นก้ออาเป็นทรงขึ้นมาไม่ใช่เป็นจุดเนาะเป็นทรงในที่นี้คือทรงกลมอาจจะเป็นทรงอื่นก็ได้นะแต่โจทย์ข้อนี้ให้เป็นทรงกลมนะครับพอเป็นทรงกลมปุ๊บประจุมันจะไปอยู่ที่ขอบ นะครับของอ่าตัวนำไฟฟ้านี้มันไปอยู่ข้างในไม่ได้เพราะมันก็อยู่ที่ตามโลหะนั่นแหละเราเอาโลหะมาทำเป็นทรงกลมมันก็อยู่ที่ตามทรงกลมนะครับดังรูปอ่ะอาจารย์วาดรูปให้ดูก่อน นะครับสมมุติว่าไอ้เส้นเส้นสีวงกลมใหญ่ๆเนี่ยคือตัวนำแล้วก็มีประจุบวกเนี่ยอยู่รอบๆหมดเลยนะกระจายอย่างสม่ำเสมอ นะครับ คราวนี้ศักย์ไฟฟ้าเนาะนะครับเราอยากรู้ว่าศักย์ไฟฟ้าเป็นยังไงเราต้องมาดูสนามไฟฟ้าก่อนจะง่ายกว่า สนามไฟฟ้านะครับจะมีทิศพุ่งออกจากประจุบวก แล้วก็จะมีทิศพุ่งเข้าหาประจุลบ ในที่นี้มันจะพุ่งออกรอบทิศทาง พุ่งออกข้างนอกด้วย นะครับแล้วก็พุ่งเข้าข้างในด้วย เนาะคราวนี้การที่มันพุ่งเข้าข้างในเนี่ยเราสังเกตเนาะนะครับ พอมันพุ่งเข้ามาเนาะแล้วตัวบวกจริงๆมันมีเยอะไปหมดเลยนะนะครับไม่ได้มีแค่ตรงนี้ ตัวบวกเนี่ยมีเต็มไปหมดเลยนะครับทุกทุกที่เนี่ยมีตัวบวกไปหมดเพราะฉะนั้นสนามไฟฟ้าข้างในมันก็จะเบียดกันตัวนี้มันจะส่งมาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็จะถูกเบียดด้วยของอันนี้ นะมันก็จะเบียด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 กันหมดสุดท้ายเนี่ยมันจะหักล้างกันหมดเพราะทรงกลมนะครับมันส่งมาก เนาะจริงๆถ้าเราเรียนสูงขึ้นไปในระดับมหาลัยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นทรงกลมก็ได้ก็หักล้างกันหมดอยู่ดีแต่ข้อนี้ให้เรานึกสภาพเป็นทรงกลมก่อน แล้วมันมีทุกตัวก็ส่งสนามไฟฟ้าออกมามันก็จะหักล้างกันข้างในหมดเลยเพราะว่ามันทิศตรงข้ามกันนี่ไงสมมติตัวนี้ก็ตรงข้ามกับตัวนี้ก็หักล้างกันไป ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราเลยบอกได้ว่าข้างในเนี่ยสนามไฟฟ้าเนี่ยไม่มี พูดง่ายๆคือไม่มีเส้นแรงไฟฟ้าอยู่ข้างใน นะครับและการที่มันไม่มีศักย์ไฟฟ้าเนี่ยอ่าไม่มีสนามไฟฟ้าเนี่ยมันส่งผลให้ศักย์ไฟฟ้ามีค่าคงที่ นะครับเพราะว่าถ้าเราจำได้เนาะนะครับ E เนี่ยสนามไฟฟ้าคือการเปลี่ยนแปลงศักย์ไฟฟ้า จะต้องมีความต่างศักย์เกิดขึ้นนะครับถึงจะเกิดสนามไฟฟ้าขึ้นมาได้ เช่นอันนึงประจุบวกอันนึงประจุลบ นะครับมีศักย์ไฟฟ้าที่ต่างกันก็จะเกิดสนามไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเนาะนะครับ ศักย์ไฟฟ้าข้างในก็เลยต้องคงที่ ถ้าเราจะวาดรูปก็คือไม่ว่าจุดไหนๆก็ตามเริ่มจากจุดศูนย์กลางเนาะศักย์ไฟฟ้าจะมีค่าเท่าเดิมเสมอ นะครับเดี๋ยววาดให้ดูข้างบนเนาะตอนทำตอนทำคำตอบข้อนี้ คราวนี้พอมันไปอยู่ข้างนอก นะครับพอมันไปอยู่ข้างนอกปุ๊บไอ้ประจุเล็กๆเนี่ยนะครับที่มันมี Q น้อยๆๆเนี่ยเรามองซะว่ามันรวมกันกลายเป็นก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่ง นะครับก็คือมี Q รวมมี Q ใหญ่ๆซึ่งโจทย์ก็ให้มาข้อนี้ก็คือให้มาตรงนี้ มีค่าเป็น Q ใหญ่ นะครับพอมันเป็น Q ใหญ่ปุ๊บมันก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับจุดประจุ จุดหนึ่งเลยขึ้นมาอันหนึ่งแต่มันเป็นจุดที่มันมีค่าขนาดใหญ่แค่นั้นเอง แทนที่จะเป็นจุดเล็กๆๆๆเราเอาจุดเล็กมาเนี่ยนะครับมารวมกันเป็นจุดขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นสมการมันก็จะเหมือนกับจุดประจุ เนาะก็คือ v เนี่ยเท่ากับ เค คิว ส่วน r เหมือนกัน r ก็คือระยะห่าง นะครับออกจาก ตัวทรงกลมที่อยู่ข้างนอกไปเนี่ยเนาะอย่างเงี้ยนะครับนี่คือระยะ r ที่จุดนี้ นะครับก็เหมือนเดิมเนาะนะครับแปรผกผันกันยิ่งไกลก็จะยิ่งน้อยลง อ่ะคราวนี้ถ้าอาจารย์จะมานะครับดูข้อนี้เนาะ เขาบอกว่า อ่าจงวาดกราฟแสดงความสัมพันธ์ นะครับข้อนี้นะครับจงวาดกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างศักย์ไฟฟ้ากับระยะห่าง เนาะเพราะนั้นก็คือ v เทียบกับ x นะครับโดยที่ให้เริ่มตั้งแต่ภายในและภายนอกของ นะครับทรงกลมตัวนำนี้นะอาจารย์ขอวาดตรงนี้เลยนะนะครับ ให้ตั้งแกนขึ้นมาก่อน นะครับ นะครับอันนี้คือแกน อันนี้คือ x ใช่ไหมอันนี้คือระยะห่างเนาะนะครับอันนี้คือศักย์ไฟฟ้า v นะครับแล้วก็แนวเดียวกับไอ้รูปวงกลมนี่แหละนะครับว่าจุดรัศมีเนี่ยนะครับมันยาวมาถึงจุดนี้ นี่อาจารย์ขอลากเส้นตรงนี้นิดนึงให้เห็น นี่เนาะนะครับเนี่ยแนวรัศมีก็ลากลงมาตรงๆลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอาจารย์ขอใช้เป็นสีเข้มขึ้นแล้วกัน สีอะไรสีส้มแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือศักย์ไฟฟ้ามันคงที่ใช่ไหมอาจารย์บอกแล้วภายในทรงกลมตัวนำศักย์ไฟฟ้ามีค่าคงที่เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะลากอย่างนี้ได้ อ่าเอ้ย ไม่ไม่อัตโนมัตินะครับค่าคงที่ค่านี้ไม่รู้แหละเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าเขียนมาว่าเนี่ยเป็นตัว v เนาะนะครับจริงๆเราสามารถย้อนกลับมาหาได้เพราะเรารู้รัศมี r เนาะแต่ไม่เป็นไรเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะครับมีค่าคงที่ คราวนี้พอออกมาข้างนอกใช่ไหมนะครับมันแปรผกผันกันกับรัศมีอ่าไม่ใช่รัศมีแปรผกผันกันกับระยะห่างเพราะนั้นมันก็จะลงมาเรื่อยๆ นะครับไม่ไม่ออโต้แล้วกัน ลงมาเนี่ยมันก็จะลงไปเรื่อยๆ เนาะนะครับก็ตามตรงนี้เนาะถ้าเกิดจะเขียนนะครับตรงนี้ก็คือ ตรงนี้นะก็คือ v นะครับแปรผกผันกับหนึ่งส่วน r r คือระยะห่าง ส่วนตรงนี้ก็คือ v เนี่ยมีค่าคงที่ แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือ นะครับศักย์ไฟฟ้าของทรงกลมตัวนำจะเหมือนกับประจุนะประจุคือจากประจุมันลงเลยใช่ไหมนะครับเพราะว่าประจุมันไม่มี ทรงกลมครอบอยู่ประจุก็คือยิ่งห่างก็ยิ่งลงเลยแต่พอเป็นทรงกลมตัวนำปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีตรงนี้ก่อนแล้วค่อยลง นะครับก็ก็ตอบนะครับตามนี้แหละนะครับศักย์ไฟฟ้าเนาะ ของทรงกลมตัวนำนะครับก็มีลักษณะกราฟดังรูป นะครับอ่ะเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสองข้อข้อห้ากับข้อหกข้อห้าจะยาวกว่าเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาต่อที่ข้อถัดไปครับในคลิปหน้าขอบคุณครับ